พวกคุณนึกสงสัยกันอยู่ตลอดใช่ไหมว่าใครต่อใครเข้าไปอยู่ในรายชื่อบันทึกสถิติระดับโลกได้อย่างไร ไปดูนักทำลายสถิติอย่างราบคาบที่สุดของโลกกันเลยดีไหม ตั้งแต่ชุดแต่งงานที่ยาวที่สุดจนถึงชายที่ตัวสูงที่สุด และหญิงที่มีเล็บยาวที่สุด หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่เป็นเจ้าของสถิติโลกมากที่สุด ไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งเหล่านี้ไปพร้อมกันเลย สถิติของการจัดปิ้งบาร์บีคิวที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ของคนคนเดียว แต่เป็นของเมืองทั้งเมือง ฉันอยากบอกว่ามันต้องใช้พลังเพื่อปิ้งย่างอาหารทั้งหมดนั้นมากอยู่นะ เพราะฉะนั้นคนในเมืองเล็กๆในมินัสประเทศอุรุกวัย จึงไปทำลายสถิตินี้ด้วยกันในปี สองพันสิบเจ็ด โดยใช้คนราว สองร้อย คนมาทำอาหารราว สิบหก ตัน แล้วพวกเขาก็ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง คุณอาจถามว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ด้วย อืม ก็เพราะจิตวิญญาณอันแสนอัศจรรย์ของความอยากแข่งขันนะสิ พวกเขาอยากแย่งสถิติโลกกลับมาจากอาร์เจนตินา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยแซงพวกเขาไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แต่กลุ่มคนที่อุรุกวัยนั้นไม่ได้ลงเอยที่การทำเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุด เราจะเล่าถึงอีกเรื่องนึงนะ ตอนนี้สถิติที่ว่าเป็นของคนที่ร้านบาร์กีฬาและปิ้งย่างของมัลลี่ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านเมืองดีทรอยต์ในเซาท์เกต พวกเขาทำลายสถิตินี้ได้อย่างไรนะเหรอ ง่ายมาก พวกเขาทำเบอร์เกอร์ไซส์กอซิลล่าที่มีน้ำหนักราว แปดร้อยสิบหก กิโลกรัมนะสิ นั่นมันใหญ่ราวควายไบซันสายพันธุ์อเมริกาเลยนะ แล้วมันก็ต้องอาศัยการลงทุนด้วย เพราะพวกเขาต้องสั่งทำเตาอบให้ใหญ่พอเพื่อที่จะใส่เบอร์เกอร์นั้นเข้าไปได้เสียก่อน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาหาแบบที่มีขายในท้องตลาดตอนนี้ไม่ได้เลย ดังนั้นพวกเขาก็เลยทำขึ้นโดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งหนึ่งตู้ ไม่มีใครคิดเลยว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นหนึ่งในสถิติโลกให้ทำลายได้ด้วย แต่ปรากฏว่ามีสถิติการรวบรวมคนมากินอาหารเช้าบนเตียงครั้งใหญ่ที่สุดอยู่ ฉันมั่นใจเลยว่าฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วย แต่เสียดายที่ฉันไม่ใช่หนึ่งใน สี่ร้อยสิบแปด คนที่ได้เข้าร่วม พวกเขาทำลายสถิตินี้กันที่โรงแรมริมน้ำเชอราตันหลังฟางเจ้าไปในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบห้า เด็กๆจำนวนมากก็กินอาหารเช้าบนเตียงพร้อมพ่อแม่ของพวกเขา แต่พวกเขาไม่เคยได้นับรวมในสถิติทางการ เพราะงั้นถ้าคุณลองคิดอีกที จำนวนจริงๆน่าจะสูงกว่านี้อีก แล้วพอพูดถึงสถิติโลกที่ชักพาคนมารวมกันตามสถิติทางการของกินเนส สถิติหนึ่งก็คือการที่คนมาเล่นชนหมัดกันมากที่สุดพร้อมๆกัน ซึ่งโรงเรียนรัฐสกายทุกรัฐโอกลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ได้รับไป สถิตินี้เกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด และจำนวนคนที่มาเข้าร่วมทั้งหมดก็น่าประทับใจมาก นั่นคือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คนหนึ่งในเรื่องโปรดของฉันคือเรื่องราวของอัลวิน เคลลี่ แชมเปี้ยนระดับโลกของการนั่งบนเสาธงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เขาได้รับชื่อเล่นว่าพ่อเรือแต่เคลลี่ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ อืม ก็เพราะเขาอ้างว่าเป็นผู้รอดชีวิตจากไททานิกนะสิ เขาทำงานในอู่ต่อเรือในส่วนยอดกระโดงสูงและเป็นสตันท์แมน ก่อนจะเริ่มมุ่งมั่นกับการนั่งบนเสาธง เรื่องราวเกี่ยวกับไททานิกของเขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าห่างไกลจากความเป็นจริง แต่เคลลี่ก็มีเรื่องราวการเอาตัวรอดมากมายตลอดชีวิตของเขา ทั้งรอดจากเรืออับปาง ห้า ครั้ง เครื่องบินตก สอง ครั้ง อุบัติเหตุรถยนต์ สาม ครั้ง และรถไฟตกราง หนึ่ง ครั้ง หรืออย่างน้อยก็ตามที่เขาเล่ามานะนะ กลับไปที่เรื่องเสาธงกันก่อน อัลวิน เคลลี่ ปีนขึ้นไปบนยอดเสาธงที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ และนั่งอยู่บนแท่นเล็กๆนั้นนานหลายวันหรือกระทั่งหลายสัปดาห์ โอเค เขาอาจจะสนุกสนานกับการทำแบบนั้น แต่เขาได้เงินจากการทำด้วย เขากลายเป็นคนดังแบบแปลกๆ แล้วยังได้เงินมากถึงราว สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทในตอนนั้น ซึ่งโดยประมาณคือ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทในปัจจุบัน สำหรับการนั่งอยู่บนยอดเสาธงได้ในแต่ละชั่วโมง เขาทำลายสถิติโลกเมื่อนั่งอยู่บนเสาธงได้นานถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งเท่ากับ สี่สิบเก้า วันกับอีกหนึ่งชั่วโมง เขาเรียนรู้วิธีการงีบหลับทั้งที่ยังนั่งตัวตรง และถูกถ่ายรูปอิริยาบถต่างๆไปมากมายระหว่างอยู่บนนั้น อย่างตอนอ่านหนังสือพิมพ์หรือโกนหนวด ว่ากันว่าเขาใช้เวลาตลอดทั้งวันนั่งตัวโงนเยนอยู่บนเสาธงอย่างนั้น สองหมื่นหกร้อยสิบสาม ชั่วโมงคลอดี้ เมืองที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศสในการผลิตลูกไม้ ได้ชิงตำแหน่งชุดแต่งงานแบบยาวที่ยาวที่สุดในโลกไป พวกเขาผลิตชุดกระโปรงสีขาวที่ยาวอย่างน่าประทับใจนี้ด้วยความยาวมากสุดถึง แปด กิโลเมตร ซึ่งมันยาวจนเกือบจะคลุมยอดเขาเอเวอเรสต์ซึ่งกว้าง เก้า กิโลเมตรได้เลย พวกเขาต้องใช้ความช่วยเหลือของอาสาสมัคร สิบห้า คนเพื่อให้โปรเจกต์นี้ลุล่วง ทั้งทีมใช้เวลา สอง เดือนไปกับการเย็บหางชุดแต่ละชิ้นก่อนในเบื้องต้น แล้วหลังจากนั้นพวกเขาค่อยนำทั้งหมดมาเย็บเข้าด้วยกัน แล้วก็มีสถิติโลกสำหรับเล็บที่ยาวที่สุดด้วยนะ ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่เป็นของอายาน่าวิลเลียมจากสหรัฐอเมริกา ผู้เป็นเจ้าของเล็บที่ยาวอย่างน่าประหลาดใจ คือรวมกันถึง เจ็ดร้อยสามสิบ เซนติเมตร โดยวัดในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอเริ่มไว้เล็บยาวของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และสถิตินี้ได้รับการยืนยันในปี สองพันสิบเจ็ด อายาน่าเสียสถิติของเธอไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะเธอไม่รู้สึกสะดวกสบายกับการทำกิจวัตรประจำวันอย่างการจัดที่นอนหรือใส่รองเท้า ในการกำจัดเล็บที่ยาวอย่างน่าทึ่งนี้ เธอต้องนัดพบกับผู้เชี่ยวชาญที่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเพื่อกำจัดพวกมัน คงง่ายอยู่นะ ถ้าจะให้จินตนาการว่าทำไมที่ตัดเล็บธรรมดาถึงใช้กับเธอไม่ได้น่ะ ถูกไหม คนที่สูงที่สุดในโลกคนแรกที่ได้รับการบันทึกสถิติโลกไว้ รู้จักกันในชื่อโรเบิร์ตวัตโล ผู้เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นับเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่เขามีพ่อแม่ขนาดตัวปกติ รวมทั้งตอนเกิดมาเขาก็น้ำหนัก สามจุดเก้า กิโลกรัมตามมาตรฐานเฉลี่ย แต่อะไรๆกลับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เขาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรตอนอายุ ห้า ขวบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรตอนอายุ แปด ขวบ เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี เขากลายเป็นเด็กวัยรุ่นที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา คือสูงทะลุ สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรไปแล้ว และเมื่อวัดความสูงของเขาครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ตัวโรเบิร์ตยืดสูงขึ้นไปอย่างน่าตื่นตะลึงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากสภาวะนี้บ่งบอกว่าเขามีระดับฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่มีในตัวมนุษย์สูงอย่างผิดปกติ เขายังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งชีวิต แม้เขาจะเป็นคนดัง แต่ชีวิตของโรเบิร์ตก็ไม่ง่ายเลย ด้วยขนาดเท่านี้ของเขา เขาต้องกินถึงราว แปดพัน แคลอรี่ต่อวัน และต้องใช้อุปกรณ์ช่วยดามขาและไม้พยุงเพื่อเคลื่อนไหว แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับไม่เคยใช้รถเข็น ทั่วโลกมีรูปปั้นตัวสูงยืดยาวขนาดเท่าตัวเขาในชีวิตจริงอยู่ทั่วโลก และมีแม้แต่เพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของเขาด้วย ถ้าการทำลายสถิติโลกคืออะไรบางอย่างที่คุณอยากลองทำ คุณอาจต้องเรียนรู้อะไรสักอย่างหรือสองอย่างจากอัชริตาเฟอร์แมน เขาเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของสถิติกว่า หกร้อย อย่างถึงทุกวันนี้ และตอนนี้เป็นเจ้าของสถิติอีกกว่า สองร้อย อย่าง อัชริตาเริ่มการเดินทางของเขาในฐานะเจ้าของสถิติหลายอย่างในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาหลงไหลในหนังสือรวมสถิติโลกของกินเนสอย่างหมดใจ จนเขาได้รับสถิติแรกมาครอบครองสำเร็จด้วยการกระโดดตบอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เวลาไปรวมทั้งสิ้น หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที กับการกระโดดตบ สองหมื่นเจ็ดพัน ทีเพื่อให้ได้สถิตินี้ แล้วนับแต่นั้นเขาก็ไล่เสาะหาสถิติอื่นๆมาบันทึกไว้ในรวมผลงานอันไม่ธรรมดาของเขา อย่างคนที่วางจักรยานไว้บนคางแล้วเดินไปด้วยในระยะทางที่ยาวไกลที่สุดจุดคบไฟไว้มากที่สุดแล้วดับได้ในหนึ่งนาที และคนที่เล่นสปริงกระโดด pogo stick ครบหนึ่งกิโลเมตรได้รวดเร็วที่สุด เขายังเพิ่มเรื่องคนที่เล่นฮูลาฮูปใต้น้ำได้นานที่สุด และคนที่ใช้คอของเขาหักลูกศรได้หนึ่งนาทีได้มากที่สุดด้วย นอกจากนี้เขายังท้าทายสถิติเดินทางด้วยจักรยานพร้อมวางขวดนมไว้บนหัวได้ในระยะทางที่ไกลที่สุดด้วย และนี่ก็แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น อัชริตายังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกที่ทำลายสถิติได้ในทุกทวีปบนดาวดวงนี้ และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชมรมที่รับเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของสถิติมากกว่า หนึ่งร้อย อย่างขึ้นไป ในช่วงไม่กี่ปีนี้เขาอาจเอื่อยลงไปสักหน่อย แต่เขายังไม่มีแผนจะหยุดในเร็วๆนี้แน่ ทุกวันนี้เขาอาศัยอยู่ในเมืองควีนส์รัฐนิวยอร์ก ซึ่งอัชริตาก็เป็นตัวเอกของสารคดีที่เล่าเรื่องของตัวเขาเอง โดยเล่าถึงช่วงเวลาสำคัญในชีวิตนักสร้างสถิติอันน่าทึ่งของเขา